สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับหมอเอกมาอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นบ้านยางโป่งสะเดานะตำบลตาจง อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็อย่างที่กำลังมีข่าวกันเนาะเกี่ยวกับประติมากรรมสำริด Golden Boy นะครับหรือว่ารูปฉลองพระองค์พระเจ้าชัยมันที่6นั่นเองนะครับ ก็ หมอเอกก็ตามข่าวมาเหมือนกันทุกคน ก็เนี่ยได้มาเห็นของจริงนะครับอยู่ใกล้พนมรุ้งนิดเดียวเอง ก็จากสภาพที่เหลืออยู่นะครับก็จะเห็นเนี่ยร่องรอยสถาปัตยกรรม ทุกคนเป็น ศิลาแลงนะแสดงว่า ปราสาทน่าจะสร้างด้วยศิลาแลงแหละ แล้วก็ยังเหลือในส่วนของแท่นประติมากรรมหินทราย2แท่น มีเดือยด้วยทุกคนดูตรงนี้ เนี่ยลักษณะเดือยที่มันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เดือยที่มันตัดตรงไปแบบตรงๆอ่ะ แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเดือยของประติมากรรมไม่ใช่เดือยแบบเสียบศิวลึงอ่ะ อันเนี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะ แล้วก็ ลักษณะของฐาน จะเป็นฐานที่มีลวดบัวโค้งเว้าแบบนี้ ซึ่งเป็นลักษณะที่นิยม ในช่วงศิลปะแบบบาปวนถ้าใครเคยไปเที่ยวปราสาทเมืองต่ำหรือว่าที่ปราสาทพนมรุ้งมันจะมีอยู่ด้านในโคปุระตะวันออกอ่ะลงไปดูนะจะเป็นฐานโค้งเว้าแบบนี้ซึ่งฐานลักษณะเนี้ยเป็นฐานที่นิยมในศิลปะแบบบาปวนแสดงให้เห็นว่าที่เนี่ยถึงแม้ว่าองค์ปราสาทจะพังทลายไปหมดแล้วแต่จากฐานที่เหลืออยู่ก็แสดงให้เห็นว่าสร้างขึ้นร่วมสมัยกับปราสาทเมืองต่ำ นะแล้วก็สอดคล้องกับรูปแบบ ผ้านุ่งแล้วก็ลักษณะของประติมากรรมสำริดที่เจอก็คืออยู่ในช่วงยุคสมัยเดียวกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากที่นี่จริงนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ติดตามเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการอะไรเขา ทวงคืนอะไรแบบนี้เนาะอันนั้นเดี๋ยวหมอเอกก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้หมอเอกก็เพิ่งได้มาดูนะที่นี่ ก็ดีใจมากเลยครับอยู่ใกล้พนมรุ้งนิดเดียวเองแต่ว่า เพิ่งได้มานะครับ ก็ร่องรอยที่เหลืออยู่ก็มีประมาณนี้ทุกคนเมื่อกี้สัมภาษณ์ ชาวบ้านนะครับก็ถามพี่ๆตรงนั้นอยู่หมอเอกก็ดีที่พูดภาษาเขมรได้ก็พูดเขาบอกว่าตรงเนี้ย เป็นกุกรึนะครับกรึลักษณะกรึแต่ก่อนเนี่ยตามความเข้าใจ นะครับแถวบ้านหมอเอกก็มีกุกรึเหมือนกันลักษณะก็คือเป็นเนินที่มีศิลาแลง เขาเรียกกุกรึนะครับ ก็พังทลายหมดแล้วนะครับเหลือเท่านี้แล้วก็มีศาลตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ คน เดี๋ยวหมอเอกว่าจะไปหาสัมภาษณ์คุณยายสักท่านหนึ่งนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับประวัติที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นฐานอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ อาจจะมีแตกบิ่นไปบ้างนะครับ ก็เป็นฐานแบบบาปวนอ่ะทุกคน แบบโค้งเว้า แต่อันนี้ไม่แน่ อันนี้อาจจะ ประดิษฐานศิวลึงก็ได้ อันนี้ไม่แน่ เพราะว่ามันเป็นร่องแบบตรงไปนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปหาถาม คุณยายคุณย่าแถวๆนี้ดูนะครับ
កដងមកដប់ស្ដកណា ដើម
មានមិន ហ៊ានចូលទេពីទូចមិន ហ៊ានចូល
ក៏ ថ្មវាកនូលเก็บកកើបតាម នោះហើយ
ពីដើម មិញវា
មក ច្រើន
រស័យ លឡបនេះហើយ រស័យរស័យនេះកណ្ដងក៏មក
បាទ แต่มันบ้านเราก็จีรูปปราสาทแต่นอกจากตะเลียเอา
អ
គេ ត
เฮย
េ ឃើញតែ
លាយ បាត់អានេះ ខ្ញុំ ឃើញនោះ ស្លាស់
อ๋อตะเลียเอาเฮย
ឃើញនោះអាថ្ម ត្រេះត្រុសចុះ ហើយ
នោះអា មកត្រេះ មួយត្រូមួយរួចស្នេះតែដប់នេះវាមានភ្ញៀវមានខ្ងើមានអុយហើយ
อ๋อបាទ
ខិនម៉ែអូយាយតាហើយតែខ្ញុំទូចមកទូចដេញរឿងទេ
กี่เฮาตะเรทาอุยบาทใหญ่ปีเดิมกี่เฮาทาอุย
គេ ហៅដប់គ្រឹះ
ដប់គ្រឹះ
ดบกรึใช่เนาะ
បាទ
ចាដប់
อ๋อ
ដប់គ្រឹះ
គ្រឹះ
ดบกรึ
បាទមកហើយ
តែពីដើមមិញខ្ញុំធំ មក ឃើញ
ដើម រស័យ ជុំមាត់នេះ
នេះរស័យ ជុំ នេះហើយធំដេញមកលេងមកអីក៏នឹងដប់នេះហើយ
គុំ រស័យ
បាទ ដบกรึពីដើមស្នេះ ក៏ ដែលគីក៏វាក៏កលុកកលែងចេះเนาะគីក៏ធ្វើឲ្យវារៀប
ចា
ចា គី
ថា
បាទ
ចា
គីកើត ក្លេកក្លុ
ដើមវាកើត យ៉ាងខ្នាំងកាទៀសណាបង
อ๋อបាទ
ខ្នាំងកាទៀស
នេះគេ គី
វា នេះយ៉ាងនេះហើយ
ខ្នាំងកាទៀស
វាមានការបួសការសែនគៀមក៏យកមកសែនឲ្យ តាហូប ចា
មកសែន មកប្រាប់ តា ថាបាទ
ចា មកតា
ចា
បាទ
ចា
នេះហើយ
ប្រាប់ តឡត
ហើយ
តឡតគឺដាច់ទេតាបានភើតរឹមស្រាវក្បាលជ្រូក
មកតនហាមស្រូផង
បាទ
អូ
ស្រុកនេះញ៉ៃខ្មែរទាំងអស់ឯងបាទយាយឬថា
ចា
ចា ខ្មែរ
ណោះ ញ៉ៃ
តា
ទាំងម៉ត់
ខ្មែរ
ខ្មែរ
ហ្នឹង
ណោះជា ទៅបាទ
ហើយ មានលាវមានសៀមអុយលាយទេ។
จากข้อมูลสัมภาษณ์นะครับคุณย่าคุณยายบอกว่าพื้นที่ตรงนี้แต่เดิมเรียกว่าดบกรึ มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นมากมายนะครับเช่นพวกต้นไผ่ต้นขนุนแล้วก็มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับทุกคนมีลักษณะเป็นหลุมแล้วก็มีกองหินต่างๆนะครับกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดเลย จากนั้นนะครับในสมัยต่อมาก็ได้มีการเกลี่ยดินแล้วก็เทซีเมนต์นะครับเพื่อเป็นลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้านมีการตั้งศาล ซึ่งเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับเป็นที่สถิตของตากรึและก็ตากรงนะครับ ซึ่งศาลนี้ชุมชนให้ความสำคัญมากนะครับงานบุญงานประเพณีต่างๆก็จะมีการมาสักการะอยู่เสมอหมอเอกก็ได้เก็บข้อมูลนะครับต่างๆรวมถึง ข้อมูล ลักษณะของฐานนะครับขนาดของฐานเพื่อเป็นข้อมูลทางด้านโบราณคดีสำหรับปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาแห่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่ค้นพบประติมากรรม Golden Boy นะครับหรือว่าที่เชื่อกันว่าเป็นประติมากรรมฉลองพระองค์พระเจ้าชัยมันที่ 6 หรือไม่อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย